เราไปอาบน้ำ
สำหรับดอกบานเนาะครับเนาะ
เราจะไม่อยู่บ้านเรา
ดอกบานใหญ่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะทุกคนทุกท่านที่ดอกใหญ่ๆก็มีนะครับพี่น้อง มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยไปหามาได้วันนี้แหละครับผมนี่เพื่อนๆดอกใหญ่งานของการไปหาเห็ดวันนี้ ก็ได้ใหญ่เลยนะครับเนาะดอกใหญ่ๆตุ่มๆนี่ ดอกใหญ่ๆตุ่มๆเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆตุ่มๆ กำลังขูดขา
ไปอาบน้ำกันลูก
กำลังเหลาขาเห็ดเนาะครับเนาะนี่กำลังจะไปจำหน่ายด้วยครับเด้อเพื่อนๆกำลังจะไปจำหน่าย ได้ละใหญ่เลยเนาะครับเนาะดอกใหญ่ๆตุ่มๆนี่ ดอกใหญ่ๆตุ่มๆเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆตุ่มๆกำลังจะไปจำหน่าย
เราไปอาบน้ำ
สำหรับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะเพื่อนๆเห็ดปวกหรือเห็ดโคน ไปหามาได้วันนี้นี่คือผลงานเนาะครับเนาะผลอ้วนเนาะครับเนาะนี่ ดอกบานกับดอกใหญ่เด้อครับเด้อเพื่อนๆนี่ดอกบานกับดอกใหญ่ๆนี่ สามดอก
แม่สภาพ
หม้อต้มหนึ่งเลยสามดอกนี่ กำลังจะไปจำหน่ายเนาะครับเนาะเพื่อนๆกำลังจะไปจำหน่ายครับนี่กำลังขูดขาอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งตูมทั้งบานเนาะครับเนาะทั้งตูมได้มาเยอะพอสมควรเนาะครับเนาะได้มาเยอะพอสมควร ก็ น่าจะได้หลายโลอยู่เนาะครับเนาะน่าจะได้หลายโลอยู่ครับเพื่อนๆน่าจะได้หลายโลอยู่ ได้มาเยอะพอสมควรเนาะครับเนาะได้มาเยอะพอสมควร ก็ น่าจะได้หลายโลอยู่เนาะครับเนาะน่าจะได้หลายโลอยู่ครับเพื่อนๆน่าจะได้หลายโลอยู่ กำลังเทออกเนาะครับเนาะกำลังเท ออก ได้เยอะอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนๆได้เยอะอยู่ครับผมนี่ กำลังขูดขาอยู่เด้อครับเด้อพี่น้อง กำลังเทออก ได้เยอะอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนๆได้เยอะอยู่ครับผมนี่ กำลังขูดขาอยู่เด้อครับเด้อพี่น้อง ได้มาเยอะพอสมควรเนาะครับเนาะได้มาเยอะพอสมควร ก็ น่าจะได้หลายโลอยู่เนาะครับเนาะน่าจะได้หลายโลอยู่ครับเพื่อนๆน่าจะได้หลายโลอยู่ ตูมเลย นี่ กำลังจะไปจำหน่ายเนาะครับเนาะเพื่อนๆกำลังจะไปจำหน่ายครับนี่กำลังขูดขาอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งตูมทั้งบานเนาะครับเนาะทั้งตูมที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ ผู้สนับสนุน ครับผม สวัสดีครับผลงานของการไปหาเห็ดวันนี้ ก็ ดอกสำหรับดอกบานเนาะครับเนาะ
เราจะไม่อยู่บ้านเรา
ดอกบานใหญ่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะทุกคนทุกท่านที่ใหญ่ ครับพี่น้องดอกใหญ่ๆครับ กำลังจะไปจำหน่ายครับผม ได้หลายพี่น้อง วันนี้ได้หลาย มีแต่ดอก ดอกตูมก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆก็มีนะครับพี่น้อง พุ้น มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย ไปหามาได้วันนี้แหละครับผมนี่เพื่อนๆ ดอกใหญ่มันจะไปจำหน่าย สำหรับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ เห็ดปวกหรือเห็ดโคน ไปหามาได้วันนี้ นี่คือผลงานเนาะครับเนาะ กำลังเทออกเนาะครับเนาะ กำลังเท กำลังขูดขา กำลังเหลาขาเห็ดเนาะครับเนาะ นี่กำลังจะไปจำหน่ายเด้อครับเด้อเพื่อนๆ กำลังจะไปจำหน่าย ได้ละที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ ผู้สนับสนุนครับผม สวัสดีครับ ใหญ่ ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆครับ กำลังจะไปจำหน่ายครับผม กำอ้วนเนาะครับเนาะนี่ ดอกบานกับดอกใหญ่เด้อครับเด้อเพื่อนๆ นี่ ดอกบานกับดอกใหญ่ๆนี่ สามดอก หม้อต้มหนึ่งเลย สามดอก กำลังจะไปจำหน่าย สำหรับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ เห็ดปวกหรือเห็ดโคน ไปหามาได้วันนี้ นี่คือผลงานเนาะครับเนาะ ผลอ้วนเนาะครับเนาะนี่ ดอกบานกับดอกใหญ่เด้อครับเด้อเพื่อนๆ นี่ ดอกบานกับดอกใหญ่ๆนี่ สามดอก หม้อต้มหนึ่งเลย สามดอก ผลงานของการไปหาเห็ดวันนี้ ก็ได้กำลังจะไปจำหน่าย สำหรับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ เห็ดปวกหรือเห็ดโคน ไปหามาได้วันนี้ นี่คือผลงานเนาะครับเนาะ กำลังจะไปจำหน่าย สำหรับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ เห็ดปวกหรือเห็ดโคน ไปหามาได้วันนี้ นี่คือผลงานเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ ผู้สนับสนุนครับผม สวัสดีครับ ดอกใหญ่ๆก็มีนะครับพี่น้อง พุ้น มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย ไปหามาได้วันนี้แหละครับผมนี่เพื่อนๆ ดอกใหญ่ เห็ดเด้อพี่น้องนี่ เพิ่งไปหามาได้ใหม่ๆครับนี่ หลายๆพี่น้อง ทั้งตูมทั้งบานเด้อครับเด้อ นี่ทั้งตูมทั้งบาน ผลงานของการไปหาเห็ดวันนี้ ก็ได้ใหญ่เลยเนาะครับเนาะ ดอกใหญ่ๆตูมๆนี่ ดอกใหญ่ๆตูมๆเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆตูมกำลังจะไปจำหน่าย สำหรับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ เห็ดปวกหรือเห็ดโคน ไปหามาได้วันนี้ นี่คือผลงานเนาะครับเนาะ ผลใหญ่ ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆครับ กำลังจะไปจำหน่ายครับผม กำลังบาน เห็ดปวกเห็ดโคนเนาะครับเนาะเห็ดปวกเห็ดโคนนี่เพื่อนๆ ดอก ใหญ่ๆเลยเนาะครับเนาะดอกใหญ่ๆตุ่มๆนี่ ดอกใหญ่ๆตุ่มๆเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆตุ่มๆมีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ทั้งตุ่มทั้งบานครับผมทั้งตุ่มทั้งบาน ได้มาเยอะพอสมควรนะครับเนาะได้มาเยอะพอสมควร ก็ น่าจะได้หลายโลอยู่เนาะครับเนาะน่าจะได้หลายโลอยู่ครับเพื่อนๆน่าจะได้หลายโลอยู่ นี่ กำลังจะไปจำหน่ายเนาะครับเนาะเพื่อนๆกำลังจะไปจำหน่ายครับนี่กำลังขูดขาอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งตูมทั้งบานเนาะครับเนาะทั้งตูมทั้ง มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ทั้งตูมทั้งบานครับผมทั้งตูมทั้งบาน ตูมเลย อ้วนเนาะครับเนาะนี่ ดอกบานกับดอกใหญ่เด้อครับเด้อเพื่อนๆนี่ดอกบานกับดอกใหญ่ๆนี่ สามดอก หม้อต้มหนึ่งเลยสามดอก กำลังขูดขา
อาบน้ำกันเลย
กำลังเหลาขาเห็ดเนาะครับเนาะนี่กำลังจะไปจำหน่ายเด้อครับเด้อเพื่อนๆกำลังจะไปจำหน่าย ได้ละมาเยอะพอสมควรนะครับเนาะได้มาเยอะพอสมควร ก็ น่าจะได้หลายโลอยู่เนาะครับเนาะน่าจะได้หลายโลอยู่ครับเพื่อนๆน่าจะได้หลายโลอยู่ กำลังเทออกเนาะครับเนาะกำลังเท กำลังขูดขา
อาบน้ำกันเลย
กำลังเหลาขาเห็ดเนาะครับเนาะนี่กำลังจะไปจำหน่ายเด้อครับเด้อเพื่อนๆกำลังจะไปจำหน่าย ได้หลายหลายพี่น้องวันนี้ได้หลายมีแต่ดอกตูมก็มีแต่ดอกใหญ่ๆใหญ่ ครับพี่น้องดอกใหญ่ๆครับ กำลังจะไปจำหน่ายครับผมหลายหลายพี่น้องวันนี้ได้หลายมีแต่ดอกตูมก็มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนบาน เห็ดปวกเห็ดโคนเนาะครับเนาะเห็ดปวกเห็ดโคนนี่เพื่อนๆ ดอก อ้วนเนาะครับเนาะนี่ ดอกบานกับดอกใหญ่เด้อครับเด้อเพื่อนๆนี่ดอกบานกับดอกใหญ่ๆนี่ สามดอก หม้อต้มหนึ่งเลยสามดอกใหญ่ๆเลยเนาะครับเนาะดอกใหญ่ๆตุ่มๆนี่ ดอกใหญ่ๆตุ่มๆเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆตุ่มใหญ่ๆเลยเนาะครับเนาะดอกใหญ่ๆตุ่มๆนี่ ดอกใหญ่ๆตุ่มๆเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆตูมตกสำหรับดอกบานเนาะครับเนาะดอกบานใหญ่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะทุกคนทุกท่าน นี่ กำลังจะไปจำหน่ายเนาะครับเนาะเพื่อนๆกำลังจะไปจำหน่ายครับนี่กำลังขูดขาอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งตูมทั้งบานเนาะครับเนาะทั้งตูมได้หลายพี่น้องวันนี้ได้หลายมีแต่ดอกตูมก็มีแต่ดอกใหญ่ๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ ผู้สนับสนุน ครับผม สวัสดีครับ บาน ปวกเห็ดโคนเนาะครับเนาะเห็ดปวกเห็ดโคนนี่เพื่อนๆ ดอก มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ทั้งตูมทั้งบานครับผมทั้งตูมทั้งบาน ผลงานของการไปหาเห็ดวันนี้ ก็ได้ตูมเลย ใหญ่ ครับพี่น้องดอกใหญ่ๆครับ